วิธีที่สาม อันนี้วิธีที่ง่ายสุดนะยากด้วยแต่ทำง่ายทำยากแต่ง่าย เปลี่ยนที่ตั้งประตูหน้าเพื่อหลบพิฆาต คือสู้ไม่ได้ก็หนี นึกออกไหม พิฆาตที่พี่รอมพูดถึงเนี่ยมันจะมีพลังหรือมีอิทธิพลแรงมาก เมื่อมันเป็นประตูหน้าบ้าน คือแต่จริงมันอยู่ทิศอื่นมันก็ไม่ดีนะมันก็ต้องดูว่ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่มุมไหนมันมีผลกระทบเรื่องอะไรแต่ที่ห้ามเลยแล้วก็รุนแรงมากที่สุดคืออยู่ที่ประตูหน้า เพราะฉะนั้นถ้าบางครั้งท่านอาจารย์ก็จะแนะนำให้เลื่อนใช้ประตูอื่นแทนถ้ามันสามารถทำได้ เราก็เลี่ยงโดยการใช้ประตูอื่นแทน อันนี้แค่บอกเป็นไอเดียไว้นะ วิธีการที่ดีที่จะเอาชนะพลังศรพิฆาตด้วยการย้าย หรือเปลี่ยนตำแหน่งที่ตั้ง หรือทิศทางของประตูเสียใหม่ เพื่อทำให้ประตูไม่ถูกเล็งจากศรพิฆาต นะอันนี้ บอกว่าการใช้วิธีนี้นะเหมาะกับอะไรนะซึ่งจะเหมาะกับศรพิฆาตที่เกิดจากถนนพุ่งตรงเข้าใส่ หรือ โครงสร้างขนาดใหญ่ ที่ก่อให้เกิดศรพิฆาตกับประตูหน้า และในการเปลี่ยนย้าย ก็ควรที่จะหาโอกาส หรือหาทิศหรือตำแหน่งที่ดีประจำตัวไปด้วย เพื่อที่จะได้เป็นมงคลไปพร้อมกับการแก้ไข ในเมื่อมีโอกาสย้ายก็หาที่มันดีที่สุดไปเลยนะในกรณีนี้อย่างที่เมื่อกี้บอกนะเช่นถนนพุ่งตรงมาประตูหน้าบ้านอย่างเนี้ย บางทีบ้านเรามันไม่มีสเปซพอที่จะ เลี่ยงนึกออกไหม หมิงถางน้อยบ้านเราตรงเลยตรงกับ ทางสามแพร่งอย่างนี้โอ้โหนี่สู้ไม่ไหวเอาอะไรไปรับปะทะก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีปริมาณของมัน มวลและน้ำหนักของมันมากเกินไประยะมันประชิดเกินไป มันแก้ไขโดยวิธีอื่นไม่ได้ก็ต้องหนีหรือมุมตึกอย่างที่เราเคยไปตรวจร้านอาหารที่อเมริกาที่เจอก็คือ มันมีตึกที่สร้างชิดเลยแล้วเขามุมตึกนั้นน่ะ มันโดนที่หน้าประตูพอดีเลยแล้วตึกใหญ่มากประมาณสัก30กว่าชั้นอย่างเงี้ย แล้วอาจารย์บอกว่าติดอะไรก็สู้มันไม่ได้อะ นึกออกไหมเอาอะไรติดก็รับมันไม่ไหวแล้วเพราะตึกมันใหญ่ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือหลบเอาประตูไปไว้อีกช่องหนึ่งแทนแล้วก็ช่องนั้นก็ค่อยหาอันอื่นมารับปะทะมันไปอย่าไปสู้มันสู้ไม่ไหว ก็เลี่ยงเอา นะแล้วพอเราย้ายประตูเราก็เลือกประตูที่มันเป็นมงคลมากขึ้น อ่ะก็จะได้ใช้ประโยชน์ในการแก้ไขทันทีเดียวเลยเพื่อให้มันมีหลายอย่าง อันนี้ประมาณนี้ถ้าจำเป็นต้องย้ายก็ย้ายในทิศทางที่มันดีขึ้นอันนี้ต้องให้ผู้รู้และให้ผู้ที่เข้าใจหรือว่า ปรึกษากันว่าควรจะย้ายไปที่ไหนนะแต่กรณีย้ายนี่ก็คือเราสู้มันไม่ไหว มวลมันมีมากเกินไปถ้ามันเป็นทางที่ถนนตรงกับหน้าบ้านเราอย่างเงี้ยเป็นทางสามแพร่งที่พุ่งมาตรงแต่ถ้าบ้านเรายังมีลานหมิงถาง บ้านเรายังมีพื้นที่อย่างเงี้ยมันยังพอสู้ได้ เนอะไหมแต่ถ้ามันไม่มีที่เลยมันสู้ไม่ได้แล้วอันนี้คือมันเป็นปัจจัยที่บังคับแล้ว เพราะว่าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องหนีต้องหลบ ไปใช้ทางอื่นนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธี วิธีที่สี่ สร้างกำแพงขึ้นบังและประทะ พลังศรพิฆาต เป็นวิธีการที่ได้ผลในการยับยั้งพลังศรพิฆาต และช่วยบดบังโครงสร้างหรือวัตถุ ที่ก่อให้เกิดศรพิฆาต ให้พ้นไปจากสายตา ซึ่งกำแพงนี้ควรสร้างขึ้นมาจาก อิฐก้อน มีความสูงอย่างน้อยประมาณ5ฟุต และนอกจากนี้แล้วกำแพงยังช่วยป้องกัน บ้านเรือนจากท่อระบายน้ำสาธารณะที่ตั้งอยู่นอกบ้าน บริเวณริมถนน ซึ่งอาจจะมีความสกปรกและมลพิษ หรืออาจจะไหลผิดทาง คือ ไหลจากทางขวามือ ซึ่งเป็นเสือขาว ไปสู่ทิศทางซ้ายมือ ที่เป็นมังกรเขียว โดยการไหลของกระแสน้ำที่ไหลผ่านหน้าบ้านที่เป็นมงคล หรือที่ถูกต้อง ควรไหลจากทางซ้ายมือไปสู่ทางขวามือ อันนี้วงเล็บไว้ให้เป็นกฎทั่วไปทางฮวงจุ้ย อันนี้คือกรณีที่บ้านเราไม่มีกำแพง <laughs> นึกออกไหม ถ้าบ้านเราไม่มีกำแพงเป็นรั้วต้นไม้หรือเป็นที่รั้วโป่งๆอะไรเงี้ยถ้าเวลามันมีพิฆาตแล้วใช่ไหมก็ขี้เกียจไปสู้กับมันก็ก่อเป็นกำแพงขึ้นมาแต่ว่าการก่อเป็นกำแพงเนี่ยอาจารย์เขาก็แนะนำว่าให้ก่อเข้ามาเหนือแนวร่องน้ำให้เข้ามาในบ้านนะเพื่อเวลาทำแล้วก็จะได้ไม่เห็นน้ำที่มันไหลท่อน้ำรางระบายน้ำเพื่อจะได้ไม่เห็น ก็เข้ามาในนี้ก็เลยมีประโยคนึงที่สอนเพิ่มเติมไปว่ากระแสน้ำที่มันไหลหน้าบ้านเราเนี่ยที่เป็นมงคลคือมันต้องไหลทวนมันต้องไหลตามเข็มนาฬิกาคือไหลจากซ้ายไปขวา อันนี้คือพลังมงคล ครับ มันไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เราเข้าใจถูกบ้านเราเนี่ยพลังมันวิ่งมาจากขวาไปซ้ายอันนี้ถูกต้องแต่พลังที่เป็นมงคลจริงๆมันจะต้องวิ่งจากซ้ายไปขวา นะบ้านเรานี้คืออันนี้มันเป็นกระแสของทั่วไปซึ่งอาจารย์ก็บอกแล้วว่ามันเปลี่ยนอะไรไม่ได้ มันเป็นความรุ่งเรือง ของระบบมันไม่ใช่บุคคลเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเองได้อย่างเช่นบ้านท่านอาจารย์เป็นตัวอย่าง นะบ้านภูเขาถ้าสังเกตจากบ้านภูเขาเนี่ยถนนเนี่ยคือถ้าโดยทั่วไปวิ่งมาจากขวาไปซ้ายตลอด ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นบ้านภูเขาพอมันมาถึงหน้าบ้านปุ๊บมันจะเป็นยูเทิร์น พออยู่จากบ้านท่านอาจารย์ปุ๊บถนนจะวิ่งจากซ้ายไปขวา วิ่งอ้อมบ้าน อันนี้คือสมบูรณ์แบบที่สุดคือเราสามารถควบคุมทิศทางมันเองได้แต่ถ้าโดยทั่วๆไปบ้านเราเนี่ยมันจะวิ่งกลับด้านกันมันจะวิ่ง จากขวาไปซ้ายซึ่งไม่ได้เป็นมงคลสูงสุดแต่ว่ามันเราก็เอาตามสภาพแวดล้อมที่มันเป็นอยู่แค่นั้นเองนะแต่ถ้าเดิม original ของมันหลักการเคลื่อนที่ของพลังคือต้อง วิ่งจาก ซ้ายไปขวาตามเข็มนาฬิกา เพราะในการล้างพลังฮวงจุ้ยก็เหมือนกันเวลาเราล้างพลังในบ้านเนี่ยเราต้องเดินตามเข็ม เดินเข้าบ้านเนี่ยเดินเข้าจากทางเวลาเราล้างพลังเริ่มก็จากหน้าบ้านใช่ไหมเวลาเข้าไปก็เลาะฝั่งเสือไปเรื่อยๆ นึกออกไหมเราจะไม่วนขวานะ เราจะวนซ้ายไปเรื่อยๆอันนี้คือการล้างแล้วก็ประจุพลังที่เป็นมงคล นะมันอาจจะขัดแย้งกันหน่อยแต่ทฤษฎีในการเคลื่อนที่ของพลังทั่วๆไปในบ้านเราถนนจะวิ่งจากขวาไปซ้าย อย่างเนี้ยแล้วเวลาเรารับพลังให้เราไปรับที่ซ้ายสุดแต่ถ้าเราเห็นน้ำไหลถ้ามันมีร่องน้ำไหลหน้าบ้านเรา ถ้าเรามองเห็นน้ำที่มันไหลจาก ขวาไปซ้ายเป็นอัปมงคลเพราะฉะนั้นวิธีที่ท่านอาจารย์บอกคือสร้างกำแพงบังมันซะเราจะได้ไม่เห็นแต่ถ้ามันมีท่อปิดอยู่เราไม่เห็นว่าน้ำมันไหลไปทิศทางไหนก็ไม่ได้ซีเรียสกับมัน นึกออกไหม แต่ถ้าเป็นเหมือนอย่างบ้านต่างจังหวัดอย่างทางเหนืออย่างเงี้ยมันจะมีร่องน้ำผ่านหน้าบ้านอะ ลำเหมืองเขาเรียกลำเหมืองมันจะมีน้ำไหลผ่านอย่างเงี้ยต้องดู หลักการทั่วไปนะข้อสุดท้ายข้อที่5ใช้กระจกโป๊ยข่วยเพื่อสะท้อนพิฆาตกลับไป เป็นวิธีการที่คนรู้จักใช้กันมากที่สุดในการแก้ไขศรพิฆาต ตามปกติกระจกโป๊ยข่วยจะทำด้วยไม้ เป็นรูปแปดเหลี่ยมทาสีแดง มีกระจกเงาทรงกลมติดอยู่ตรงกลาง เพื่อทำหน้าที่สะท้อนพิฆาตกลับไป เวลาใช้จะติดไว้เหนือประตูหน้าตรงจุดกึ่งกลาง มีข้อควรระวังในการใช้กระจกโป๊ยข่วย ก็คือจะต้องใช้ภายนอกอาคารเท่านั้น ห้ามนำไปใช้ภายในอาคารเด็ดขาด และต้องเป็นกระจกโป๊ยข่วยพลังหยาง ซึ่งทำไว้ใช้กับอาคารบ้านเรือนของคนเป็น ไม่ใช่กระจกโป๊ยข่วยพลังหยิน ซึ่งทำไว้ใช้กับที่ฝังศพของคนตาย นะแล้วก็วงเล็บไว้เหมือนเดิมถ้ากระจกโป๊ยข่วยมีพลังไม่พอที่จะสู้กับศรพิฆาต กระจกเองก็จะแตกหรือหลุดร่วง นะให้ทดลองใหม่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ให้หาวิธีอื่น นะเลยรู้อย่างทีนี้ อย่าเอาไปติดในบ้านนะ แล้วก็ในทางฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าเราไม่ใช้ไอ้ที่เป็นเสือคาบดาบไม่ใช้นะครับเราใช้อย่างเดียวคือ เนี่ยกระจกโป๊ยข่วย ที่มีเลนนูนอยู่ตรงกลางเนี่ยก็ติดหน้าบ้านนะครับก็กันได้ทั้งอัปมงคลที่มองเห็นและมองไม่เห็น แต่สมมุติถ้ามันเป็นรูปแบบที่มองเห็นแล้วเรามองด้วยสายตาเป็นอาคารบ้านเรือนเป็นพิฆาตอย่างอื่นที่มัน มีรูปทรง นะเราก็สามารถใช้กระจกนูนธรรมดาที่เป็นกรอบแดงเนี่ย ไซส์ตั้งแต่8นิ้วก็ไปสลายพลังที่เป็นอัปมงคลได้ กระจกนูนมันก็จะทำหน้าที่สลายความเป็นอัปมงคลของพลังที่มองเห็น นะหนึ่งบานที่ติดเนี่ยมันก็จะมีระนาบ180องศานั่นแหละติดมุมไหนก็ได้ของบ้าน บางครั้งไม่จำเป็นต้องติดหน้าบ้านบางครั้งมีพิฆาตที่มาจากข้างบ้านเราก็เอาไปติดข้างบ้านก็ได้เหมือนกัน นะก็ต้องดูว่ามันมาจากทางไหนแล้วจะใช้กันอะไรแค่นั้นเอง นะบางที8นิ้วไม่ไหวก็ต้องขยายเพิ่มขึ้น ซึ่งมีวิธีใช้จริงๆมันเดี๋ยวมันมาเอามา adapt ได้มากมายเพียงแต่ว่าที่ป๋าสอนพวกเราเนี่ยให้ฟังไว้ก่อนแล้วจดไว้ก่อนว่ามันเป็นการทำแบบเบื้องต้น ว่ามันมีวิธีอะไรบ้างในทางฮวงจุ้ยเขาทำยังไงบ้าง นะอันนี้เป็นอีกหัวข้อหนึ่งแต่ว่าเอาไปเสริมกับหัวข้อเมื่อกี้นะอาจารย์เขียนไว้ว่าวิธีการแก้ไขศรพิฆาตอย่างง่ายๆ เบื้องต้นก็คือการใช้กระจกเงาธรรมดาสะท้อนภาพดังกล่าวกลับไป แต่ปัญหาก็มีอยู่บ้างคือกระจกเงาธรรมดามีพลังไม่พอ หรือมีขนาดไม่ใหญ่พอที่จะสะท้อนพลัง พิฆาตที่เกิดขึ้นได้หมด ครับ เราไม่ใช้เลย ใช่ครับฮวงจุ้ยจะหมายไหมมันใช้ได้แต่มันใช้ยากครับ มันต้องมีเวลาติดมีตำแหน่งติดมีวิธีคือเราไปเอามาไม่ถูก ในฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าฮวงจุ้ยเต๋ามงดำเราไม่ใช้ครับติดสูงกว่าหัวเราก็ผิดแล้ว เหมือนติดได้แค่ประมาณหน้าอก แล้วต้องมีเวลาที่ติดต้องมีการ เบิกเนตรมีเรื่องเยอะครับ มันเป็นไว้ใช้สำหรับอาถรรพ์อาจารย์ไม่ค่อยใช้ครับ อาจารย์บอกว่าแค่ใช้โป๊ยข่วยธรรมดาก็พอแล้วเพียงแต่ว่าอย่าเอาไปใช้ในบ้านแค่นั้นเอง นะ ไอ้กระจกเงาธรรมดาเนี่ยที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย คือพอมันเป็นมิติแค่กระจกเงาอ่ะกับภาพที่มันเห็นในกระจกอ่ะมันเล็ก ถ้าเราจะต้องให้มันเห็นบ้านทั้งหลังอย่างเนี้ย มันต้องใช้กระจกใหญ่มาก นึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นผลักพลังทั้งหมดออกจากบ้านเรา คือแต่ถ้ามันเป็นเล็กๆเราไกลๆเราตั้งกระจกเงารับมองเห็นได้อย่างเงี้ยมันก็โอเค แต่นี่คือแบบง่ายๆที่ไม่มีเลยนะ เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์ก็เลยในนี้ท่านอาจารย์ก็สอนว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้เราใช้กระจกที่มันเป็นกระจกนูน ก็มันก็มาเป็นถึงเคสที่เราใช้กันก็คือกระจกนูนที่มีกรอบแดงใช่ไหมมันก็จะเห็นภาพข้างในได้กว้างกว่าเพราะฉะนั้นมันก็จะสลายความเป็นอัปมงคลได้180องศาเท่าที่มันมองเห็น แต่ถ้าอาคารที่หรือว่าพิฆาตนั้นน่ะมันอยู่ใกล้เกินแล้วมันมีขนาดใหญ่มาก กระจกเนี้ยมันก็ต้องมีขอบเขตใหญ่ขยายตามไปด้วย นึกออกนะก็จะแล้วแต่สุดเท่าไหร่ ว่าพิฆาตนั้นเท่าไหร่อย่างล่าสุดที่เราไปตรวจไอ้โรงงานรังนกที่เชียงใหม่ที่เขาทำความสะอาดรังนกเนี่ย เขาสร้างอาคาร ที่เป็นโรงงานอยู่หลังอาคาร บริหาร แล้วไอ้อาคารที่เป็นอาคารโรงงานมันยาวเป็นโบกี้เลย แล้วมันอยู่ชิดกับอาคารบริหารเนี่ยมีช่องว่างประมาณแค่ 3-4 เมตรเอง ซึ่งมันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันเป็นโครงสร้างที่ลงไปแล้ว แล้วเวลาท่านอาจารย์ไปตรวจเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไอ้พิฆาตของทั้งโรงงานเนี่ยมันก็มาแทงหลัง ออฟฟิศบริหารมันก็งานไม่ราบรื่น งั้นท่านอาจารย์ก็ใช้วิธีการแก้ไขคือใช้ติดกระจกนูนเนี่ยแหละ นะแต่ว่าติดสี่มุมเลย คือมุมของอาคารเนี่ยคือติดสี่มุมอย่างนี้เลย เพื่อผลัก สภาวะของไอ้โบกี้ของโรงงานเนี่ยให้มันออกไป ไม่ให้มันมีผลกระทบ กับตัวอาคาร เข้าใจนะ มันคือมันกำลังจะบอกว่ามันดูขนาดว่าไอ้พิฆาตนั้นนะมันใหญ่มันเล็กแค่ไหนหรือมันสามารถทำอะไรได้ ในการปรับใช้เนี่ยถ้าอาจารย์ใช้หลายรูปแบบมี อีกที่หนึ่งอยู่แถวแถวลาดหลุมแก้วเป็นโรงงานหล่อดอกยาง แล้วฝั่งมังกรของเขาเป็นปั๊มน้ำมัน ท่านอาจารย์ต้องการสลายความเป็นอัปมงคลของปั๊มน้ำมันเพื่อมันไปรบกวนทางฝั่งมังกรเป็นเรื่องของรายได้กับลูกค้า เรื่องโอกาสทางการค้าใช่ไหม แล้วมันชิดเลยอย่างนี้ท่านอาจารย์ก็ให้ใช้กระจกนูนเหมือนกันแต่ใช้ไซส์ใหญ่เลยนะ24นิ้วเพราะมันเป็นโครงสร้างของโรงงาน ใช้ไซส์24นิ้วแล้วมีพิเศษอีกนะให้ทาสี คือกรอบแดงอ่ะมันโอเคอยู่แล้วแต่ว่า เป็นวงรัศมีออกมา เป็น5ธาตุ นึกออกไหม อ่ะอันนี้เป็นปั๊มน้ำมันเป็นพิฆาตที่เป็นธาตุไฟ นะไฟก็มาให้ อะไร ไฟกำเนิด มันต้องกลับไปเรียนห้าธาตุกันใหม่แล้ว ดินใช่ไหมอ่ะวงนอกสุดเป็นสีเหลือง แล้วก็สีขาวสีน้ำเงินสีเขียวแล้วก็มาจบที่วงแดงของกระจกนูน อันนี้ถ้าจะออกแบบให้เขาเพื่อแก้ไขปัญหาปั๊มน้ำมันที่มันอยู่ชิดกับ ตัวโรงงานเขาเพื่อจะได้ควบคุม เห็นไหมคือถ้าเราเข้าใจ concept หลักมันก่อนว่าเราใช้อะไรแก้ไขได้แล้วส่วนที่เราจะเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยมีอะไรบ้างก็ใช้ได้นะเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกว่าอย่างแรกง่ายๆถ้ามันจำเป็นต้องแก้ไขแล้วเรา ไม่ได้มีอาจารย์อยู่หรือว่าเราอยู่เมืองนอกอยู่ต่างจังหวัดถ้ามันยังไม่สะดวกจริงๆเดี๋ยวนี้มันก็ออนไลน์ก็สั่งกระจกนูนไปก็แก้ได้แล้ว ก็ติดไว้ก่อน บางบ้านอย่างเงี้ยอย่างเช่นบ้านพี่รอนที่เชียงใหม่ข้างบ้านเขาทำ ปลูกต้นไม้ เขาทำเรือนเพาะชำขึ้นมา แล้วเขาทำแบบง่ายๆเขาเอาไม้ไผ่มาผูกกัน มันก็เป็นท่อยิงมาบ้านเรา นึกออกไหม เขาทำเรือนเพาะชำติดกำแพงบ้านเรามันก็มีท่อ บ้องไม้ไผ่เป็นแนวยิงมาอย่างเงี้ยเราก็ติดกระจกนูน8 นิ้ว เอาไว้ ครั้งแรกก็ร่วง ติดไว้ก็ร่วงก็ต้องมาติดใหม่เพราะครั้งแรกติดไม่ดี <laughs> เอาแขวนไม่ดีมันก็ร่วงอย่าเพิ่งไปคิดว่าทุกอย่างมันเป็นฮวงจุ้ยหมดนะมันต้องดูสภาพความเป็นจริงด้วยนะเอะอะปุ๊บร่วงบอกเฮ้ยมันสู้ไม่ไหวพี่รอนจะบอกมึงแขวนไม่ดีจริงฮะ เพราะฉะนั้นต้องอย่ามูแบบไม่ลืมหูลืมตาต้องมีเหตุผลด้วยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกแล้วว่าวิธีการแก้ง่ายๆก็คือสรุปเมื่อกี้5ข้อ ให้เราฟังอีกทีหนึ่ง นะ ก็คืออย่างแรกก็คือติด ใช้ต้นไม้ใช่ไหมเอาต้นไม้มาบัง ถ้ามันเล็กๆน้อยๆก็บังปลูกด้วยต้นไม้ช่องลมพิฆาต หรืออะไรพวกนี้ที่บังหรือคราวที่แล้วที่พี่รอนเล่าให้ฟังว่าสมมติ พี่รอนยืนอยู่นี่คือประตูหน้าบ้านกำลังจะเข้าบ้านอย่างนี้ เรา บ้านเรา แต่บ้านเพื่อน ข้ามไปอีกหลังหนึ่ง มันเอาตู้รองเท้ามาวาง นึกออกไหมแล้วหน้าตู้รองเท้าเป็นกระจกหมดเลย แล้วพอเราจะอยู่บ้านเราปุ๊บเราหันไปอย่างเงี้ยเราเห็นตัวเองเลย แล้วเราจะไปบอกพี่เอากระจกหันไปทางอื่นได้ไหม มันก็ไม่ยอมใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือปลูกต้นไม้บังซะ นะส่วนการทำรั้วเนี่ย ย้อนกลับไปเมื่อกี้การทำรั้วถ้าจะทำรั้วมันจะต้องทำรั้วให้สี่ด้านเท่ากัน รั้วบ้านเนี่ยสี่ด้านต้องเท่ากันถึงจะเป็นมงคล รั้วบ้านไม่เท่ากันไม่ได้เป็นอัปมงคลยกเว้นรั้วต้นไม้นะ ถ้ารั้วต้นไม้เนี่ยมันโตยังไงก็ปล่อยมันตามนั้นแล้วก็พยายามตัดแต่งได้แต่ถ้าการสร้างรั้วเนี่ย มันจะมีปัญหาในหมู่บ้านจัดสรรบ้านหลังสุดท้ายหรือว่าบ้านที่เป็นสุดโครงการเนี่ย พอเป็นรั้วโครงการมันจะสูง นึกออกไหมแล้วพอมันรั้วมันสูงปุ๊บรั้วบ้านเราเนี่ยมันก็จะต่ำ เพราะฉะนั้นมันจะมีแค่3ด้าน นะ รั้วด้านหลังจะใหญ่เกินไปอย่างนี้ก็บดบัง นะครับ อะไรก็ตามพื้นฐานของช่วยต้องย้อนกลับไปที่พี่รอนสอน สภาพหรือ การดูแล้วที่มันเป็นมงคลที่สุดคือมองด้วยสายตาแล้วเห็นท้องฟ้าอันนี้ถือว่าเป็นระยะที่โอเค ซ้ายขวาหน้าหลังบ้านเราเหมือนกันเลยนะ คือถ้าเรามองแล้วต้องเงยหน้าขึ้นอย่างเงี้ยอันนี้เรียกสภาวะนี้ว่าเป็นสภาวะข่ม ทั้งหมดเลย เช่นตึกแถวที่อยู่ตรงข้ามกัน เคยเห็นไหมเวลาตึกแถวที่มันสร้างตรงข้ามกันนะมีถนนเข้าแถวเพชรเกษมแถวอะไรวะตึกแถวเก่าๆเวลาเรายืนปุ๊บเนี่ยยิ่งเป็น5ชั้นเนี่ยไม่ต้องหวังว่าจะมองเห็นท้องฟ้า นึกออกไหมไอ้แบบนี้ข่มเป็นอัปมงคลแล้วหรือหลังบ้านเรา เวลาออกไปปุ๊บแล้วก็มองไม่เห็นแล้วเพราะว่าไอ้ข้างบ้านเพิ่งก็สูงอันนี้ก็เป็นสภาวะที่เป็นอัปมงคลเหมือนกัน นะก็ค่อยเดี๋ยวให้วิธีแก้ไขอย่างอื่นแต่ว่าอันนี้บอกด้วยก่อนด้วยในการมองด้วยสายตาเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างกำแพงสร้างรั้วขึ้นมาเราก็ควรจะไม่ให้มันเกินระดับสายตา รั้วที่ต้องมอง อย่างนี้ถึงจะมองออกไปเป็นอัปมงคลเท่ากับขังตัวเองอยู่ในคุก จำกัดการเคลื่อนที่หรือว่าจำกัดการเติบโตของตัวเองถูกกักขังอยู่ข้างใน ก็ห้ามทำเหมือนกัน นะความรู้พวกนี้มันจะมาเป็นพื้นฐานแต่ละข้อแต่ละข้อแล้วเราต้องจับมา ประกอบกันแล้วเราจะเข้าใจหลักการมันมากขึ้น เราต้องดูกฎแรกก่อนว่ามองอะไรก็ตามรอบตัวเรารอบบ้านเราต้องมองในระดับที่มองสายตาแล้วเห็นท้องฟ้า ถ้าอะไรที่มันผิดจากนี้มันผิดเงื่อนไขข้อที่หนึ่งมันไม่เป็นมงคลแล้ว มันก็จะต้องใช้วิธีอื่นแทน ข้อ3อาจารย์ก็แนะนำว่าให้หลบได้ถ้าสู้ไม่ไหวก็ให้เลี่ยงนะในขณะเดียวกันถ้าจำเป็นต้องย้ายก็เลือกย้ายที่เป็นมงคล นะครับข้อที่4ให้สร้างกำแพงขึ้นมาแต่ว่ากำแพงนี้ก็ต้องมีเงื่อนไขว่าสูงเกินไปไม่ได้นะ โปร่งเกินไปก็ไม่ได้ก็ต้องให้มันเหมาะสม สุดท้ายก็ใช้เป็นอาถรรพ์ไอ้โป๊ยข่วยเนี่ยมันเป็น สองอย่างรวมกันมันแก้สิ่งที่มองเห็นแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นไปด้วย นะเพราะฉะนั้นพิฆาตที่มันอยู่หน้าบ้านเราเช่นวัด สุสาน อะไรที่มันเป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็นอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยควบคุมได้ นะครับ อันนี้คือสาเหตุที่ท่านอาจารย์พยายามแนะนำว่าบ้านฮวงจุ้ยเนี่ยควรจะปลูกต้นไม้ต้นไผ่รอบบ้าน เห็นไหม คือมันมีสาเหตุเหตุผลที่อาจารย์ให้ปลูกต้นไผ่รอบบ้านหนึ่งคือควบคุมสภาพแวดล้อมรอบบ้านเรา เราไม่สามารถไปบังคับให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราอยากเป็นเพราะฉะนั้นท่านอาจารย์นี่คือบ้านฮวงจุ้ยคือบ้านที่เราปลูกต้นไม้มาแล้วบังหมดเลย ถ้าเป็นต้นไม้อย่างนี้สูงได้ไม่จำกัด สองมันจะช่วยควบคุมลม ซึ่งลมเนี่ยเป็นหนึ่งในพิฆาตที่ไม่เห็นรูปลักษณ์ที่รุนแรงที่สุดอันตรายที่สุด กระแสลมจะทำให้พลังกระจายตัว ไม่สามารถรวมตัวกันได้ นะ ลมแบบไหนที่มันเป็นปัญหาคือลมที่แบบผมยุ่งเลยอะ แต่พี่เราไม่ค่อยเดือดร้อนเพราะมันไม่ยุ่ง นะเวลาอาจารย์ไปตรวจใช่ไหมอาจารย์จะเป็นดัชนีชี้วัดเวลาถ้าอาจารย์ผมยุ่งวันนั้นแสดงว่าลมแรงใช้ไม่ได้ เนี่ยทดลองได้ดูอยู่บ้านเราเนี่ยหน้าบ้านเราก็ต้องดูว่ากระแสลมเป็นยังไง การเรียนฮวงจุ้ยต้องหมั่นสังเกตแล้วก็สังเกตรอบๆไปด้วย